Masih panu kiri.
ดีเจ นันสุยา
Yeah. Tutuan narikana tutuan naiseste tutuan pasakaputoyo kami.
โอ้ยครับท่านผู้ชมก็มาพบกับไอซ์ Channel กันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแกล้งเมินเปรมกับออโต้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านนะครับ ตอนแล้วก็เปรมกับออโต้มันไปซื้อน้ำตาลที่ร้านค้ามากินอะโวคาโดนะครับ แล้วคือเราเพิ่งคิดแผนได้นะครับ คือเราตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับนี่ครับ โอเคครับ ตอนนี้มันกำลังมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมกับผมซีนนนท์แล้วก็ดิวมอนกับฟิลแทงอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะเมินมันนะครับ คือไม่เหลง ไม่ใช่พี่เหลงไม่พูดด้วยกับมันนะครับ แล้วมาดู เออ เขาเรียกอะไรวะ มาดูปฏิกิริยาอะไรประมาณนี้นะครับ
ปฏิกิริยา
ว่ามันจะรู้สึกยังไง ส่วนมากเปรมมันขี้โมโหนะครับ มันจะชอบบิด ป้า แล้วไปนะครับ แต่ออโต้มันก็จะเงียบๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราตั้งกล้องไว้ตรงนี้หนึ่งกล้องแล้วก็เดี๋ยวอาจจะตั้งไว้อีกกล้องหนึ่งหรือว่าไม่ก็ถือนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปรอมันมากันเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่กันข้างบ้านนะครับ ก็นี่ครับมาอยู่กับที่เอา เรากำลังมาเอาไอ้เก็บเออไอ้นั่นไอ้นั่นเขาเรียกอะไรลองกองนะครับ ไปกินเล่นน้ำนะครับ แต่เมื่อกี้ดิวเดินมามันเหมือนกับบอกว่ามันรู้ตัวเองแล้วก็กำลังถูกเมินอยู่แล้วมันก็พูดกันสองคนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยากันต่อนะครับว่ามันจะทำยังไงนะครับ จะหัวร้อนใส่พวกเราไหมนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปเล่นน้ำนะครับ
รับ ไอ้ สั้นมาเลย แก๊กแก๊กกูสั้นมันเลยเด้อเดี๋ยวกูต่อยกันชุบเก๋ๆไปให้มันต่อยกู ไปกูก่อนกูตกเข้าไปบ้า คิดเลย เออวิ่งหนีกูหนีกูไปตามตามตัวเอง มันต้นเต้นชุมมุนมันอ่ะ ตัวเล็กเอา รับ รับ
อืม
ก็เที่ยวไปซุปไม่พึ่ง
รุ่นรุ่นกับพี่มีสัตว์ไปหัวโตซับหนัก
โอ้ซีนโคตรเนียนเลยอย่างนั้นไม่ได้เด้อ
ใช่เลย
เอาบอล เล่นหนอง รับมือหนองล้างนี่ดอกไม่รับนี่นี่นี่
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ไอ้เปรมมันซึมซึมแล้วนะครับนู่นครับมันเดินไปทางนู้นเดี๋ยวนนเดินตามถ่าย
รับไม่เยอะได้ จานนั่นก่อนยา วายวายเอพี่ได้เจอกับคนเดียว ผมบังเอิญจะแบ่งอ่อนตัวกูไม่รักอ่อน
โอเคครับ ตอนนี้นะครับเปรมน่าจะฮอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คือออโต้มันไม่มีปฏิกิริยาอะไรนะครับ คือมันรู้ทันแล้วมันก็ มันก็ยิ้มแล้วก็มันก็ตลกไปนะครับ แต่เปรมมันซึมไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เดี๋ยวให้ซีนไปแอบหลังรถไถแล้วผมจะเข้าไปหอมันนะครับ อืมไอ้สัส
เล่นน้ำ ไปไปเล่นน้ำไป
มาเดี๋ยวคนตกดีกว่าเดี๋ยวมันบอกเปียก
เราไม่เห็นเลยดีอะ
รถเลมอนโจ้ตอนนู้น
เจอจน
ไม่ไปเล่นน้ำน้องเบอร์ยี่สิบสอง อ่ะ น้องเบอร์ยี่สิบสองไม่ไปเล่นน้ำเลย
เราย้ายมาจุ้งเดีย
มันได้แล้ว
น้องเบอร์ยี่สิบสองไปเล่นน้ำไหมน้อง ฮะน้อง น้องเบอร์ยี่สิบสองไปเล่นน้ำไหม ไปเล่นน้ำไหมน้อง อ่ะ ไปเล่นน้ำน้อง น้องเบอร์ยี่สิบสองเพื่อ เออเหรอ ไปเล่นน้ำไปไปเล่นน้ำ ไปน้องเบอร์ยี่สิบสองเล่นน้ำไหม แค่มาน้ำไม่เล่นได้ ยิ้มยิ้ม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็แกล้งมันแล้วก็มันก็ฮอนไปแล้วนะครับแล้วก็คือ มันมันก็นั่งเฉยไปอยู่แล้วนะครับคือเดี๋ยวเราค่อยไปเฉลยให้มันดูคลิปเอาเองนะโอเค นี่หูเลย นี่ครับ
มาเลย
มันฮอนไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับเบอร์ยี่สิบสอง
ไอปีไม่ยุ่งเคยเลยครับตรงนี้ครับ
โอเคครับมันไม่ยุ่งใครแล้วมันนั่งอยู่หน้าบ้านผมนะครับปิดคลิปเท่านี้พอเดี๋ยวมันโกรธไปอีกไปง้อมันก่อน
ไปกัน